สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ รายการเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับวันนี้เนี่ยผมอยู่กับแขกพิเศษนะครับผมอยู่ที่วิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีนะครับอยู่กับท่านผอ.วิทยาลัยนะครับท่านผอ.ดร.โกศลเลิศล้ำนะครับซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านผอ.กับผมเนี่ยเป็นเพื่อนกันทำกิจกรรมมานานนะครับทำกิจกรรมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ส่วนใหญ่เป็นกิจกรรมจิตอาสานะครับตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็วันนี้มีโอกาสมาพูดคุยในเรื่องที่หลายคนเนี่ยถามมาว่าการตรวจพระสมเด็จนะครับที่มาตรฐาน PSDA Standard ที่เราทำเนี่ยแล้วเราทำ ISO แล้วด้วยเนี่ยนะครับเมื่อไหร่จะมีการจัดอบรมนะครับกับสถาบันทางการศึกษานะครับซึ่งวันนี้มีโอกาสนะครับที่ ได้มาที่วิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีนะครับซึ่งก่อนที่จะ สัมภาษณ์ท่านผอ.นะครับขอแนะนำนิดนึง ว่าที่นี่นะครับปกติเนี่ย ทำหลักสูตรระยะสั้นนะครับเยอะมากนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อเขาเรียกว่าประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็น งานงาน บริการรถจักรยานยนต์สี่จังหวะงานบริการรถจักรยานไฟฟ้าที่อบรมนะครับวาดภาพสีน้ำนะครับงานคีย์บอร์ดอาชีพนะครับกีตาร์คลาสสิกการร้องเพลงการซ่อมโทรทัศน์ แอล อี ดี ช่างซ่อมไฟฟ้าภายในบ้านนะครับการใช้แอปพลิเคชันบนมือถืองานประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์จากผ้า หรือแม้แต่เรื่องโยคะบริหารร่างกายเพื่อสุขภาพนะครับจริงๆเนี่ยมีกว่าสามสิบหลักสูตรและที่จะมาคุยวันนี้นะครับเพราะเราจะทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะครับแล้วก็จะทำหลักสูตรเกี่ยวกับการดูพระสมเด็จนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวขอ เรียนถามท่านผอ.โกศลนะครับดร.โกศลว่าการทำหลักสูตรระยะสั้นเนี่ยของที่วิทยาลัยเนี่ยนะครับ วัตถุประสงค์เป็นอย่างไรแล้วมีประโยชน์อย่างไรสำหรับผู้เข้าร่วมอบรมครับ
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านอาจารย์ณัฐพลนะครับที่ ให้โอกาสกับทางวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรี ที่ได้ บอกเล่าสิ่งดีๆนะครับก็นำเรียนว่าวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีเนี่ยเป็นวิทยาลัยในสังกัดของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา
ครับ
แต่เราพิเศษตรงที่เราจัดการเรียนการสอนในรูปแบบหลักสูตรระยะสั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ซึ่งผู้ที่เข้ามาเรียนกับเราเนี่ยก็จะได้องค์ความรู้ได้สมรรถนะในวิชาชีพนั้นๆ
ครับ
นะครับ นำไปประกอบอาชีพได้เลย นะครับแล้วหลักสูตรที่เราเรียนเราก็
ครับ
เรียนเป็นคอร์สคอร์สไปเป็นบล็อกคอร์สไปนะครับดังนั้น วิชาชีพที่นี่ตอบโจทย์กับสมรรถนะที่ต้องการในในประเทศ
ครับ
นะครับดังนั้นสาขาวิชาที่มีอยู่นะครับเราก็ ตอบสนองต่อความต้องการของของประเทศอย่างแท้จริงอันนี้ก็นำเรียนเป็นข้อมูลเบื้องต้นแต่ในส่วนของรายวิชาที่ที่มีความหลากหลายนี้นะครับเราก็จะพยายามแสวงหานะครับผู้ที่มีองค์ความรู้นะครับในเรื่องนั้นๆนะครับอย่างเช่นวันนี้ที่ท่านอาจารย์ณัฐพลเองได้ได้เข้ามาหารือเราก็มองถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในการพัฒนาหลักสูตรร่วมกันนะครับ
ครับ ครับ
ในส่วนของการดูพระสมเด็จนะครับถ้าเรา เอ็ม โอ ยู เสร็จแล้วถ้าเรา พัฒนาหลักสูตรเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะ
ครับ
ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจนะครับผมเชื่อว่าการดูพระสมเด็จนี่มันมีหลายๆองค์ประกอบเพราะทุกวันต้องเชื่อว่าด้านพุทธคุณ
ครับ ครับ
ด้านพุทธศิลป์นะครับแล้วก็ประวัติศาสตร์ความเป็นมาเนี่ยโอมาตั้งแต่ยุคสมัย
ครับ
โบราณ
ครับ
แต่ถ้ามีผู้ที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็มีองค์ความรู้อย่างแท้จริงอย่างท่านอาจารย์ณัฐพลเนี่ยแล้วก็ผู้ที่จะมาเป็นวิทยากรให้กับเราเนี่ย
ครับ
มหาวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีนะครับ
ครับ
พร้อมที่จะ ร่วมมือกับท่านเพื่อเป็นหน่วยงานการศึกษาที่รองรับการพัฒนาหลักสูตรนี้และถ่ายทอดองค์ความรู้นี้สู่ประชาชนอย่างแท้จริงก็ก็นำเรียนเป็นข้อมูลเบื้องต้นประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ ครับก็ต้องบอกนะครับว่าโดยหลักสูตรการดูพระนะครับที่ได้ทำที่นี่เนี่ย เราไม่ได้แค่ว่าดูเพื่อ แท้ไม่แท้นะครับแต่ต้องเป็นการศึกษานะครับในเรื่องราวของประวัติศาสตร์ด้วยนะครับยุคสมัยการสร้างมวลสารและก็พุทธศิลป์ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความสำคัญแล้วก็มันเป็นเรื่องจริงๆแล้วเป็นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะครับของของไทยในตอนนี้เลยนะครับและที่สำคัญเนี่ย พระสมเด็จเองเนี่ยนะครับหรือพระเครื่องอีกจำนวนมากเนี่ย จริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยชาวต่างชาติให้ความสนใจเยอะด้วยนะครับแต่ว่าคนที่จะมีการจัดอบรมหรือมีการทำหลักสูตรเนี่ยยังมีไม่มาก
ใช่ครับ
ใช่ยังมีไม่มากนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้ต้องบอกว่าหนึ่งเนี่ย เรียกว่าบ้านใกล้เรือนเคียงกันด้วยนะครับเพราะอยู่ในโซนบริเวณเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs>
รอบนี้เชื่อว่านะครับการการจัดสัมมนาการอบรมในรอบนี้อบรมนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับแล้วก็ ทางวิทยาลัยเองเนี่ยก็มีความพร้อมหลายด้านเมื่อกี้ผมมีโอกาสไปชมนะครับห้องอบรมนะครับแล้วก็ที่นี่เองเนี่ยก็มีครูอาจารย์นะครับที่มีความสามารถหลากหลาย นะครับเชื่อว่า เชื่อว่าน่าจะสามารถทำอะไรร่วมกันแล้วก็ขยายผลได้ต่อนะครับ นี่ เรียนถามนิดนึงครับว่า หลักสูตรที่จัดอบรมมาแล้วส่วนใหญ่นะครับ คนที่เข้ามาร่วมอบรมเนี่ยทั้งนี้มีข้อจำกัดนะครับในเรื่องของอายุหรือว่ากฎเกณฑ์อะไรต่างๆนะครับ
คือโดยระเบียบนะครับนำเรียนก่อนว่าโดยระเบียบเนี่ยเราก็ รับสมัครผู้เรียนที่มีอายุตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไป
ครับ
นะครับ เราก็ จนถึง หกสิบเจ็ดสิบ แล้วนะครับเพราะว่าอายุโดยเฉลี่ยของของของผู้เรียนที่นี่อยู่ที่สี่สิบห้าปี
ครับ อืมครับ
นะครับสูงสุดที่มีมาเรียนนี่คือแปดสิบสี่ปี นะครับดังนั้นเราถ้าบอกว่าไม่จำกัดอายุไหมก็ไม่จำกัดอายุแต่ขอขอให้
ครับ ครับ
เป็นผู้ที่สามารถอ่านออกเขียนได้นะครับมีข้อจำกัดตรงนั้นนิดนึง
นะครับ อ่าฮะ
นะครับแต่คนที่มาเรียนเนี่ยก็เป็นผู้อย่าบอกว่าเป็นสังคมผู้สูงวัยที่มาใช้พื้นที่แล้วก็เรียนรู้เพื่อมาพบปะ
ครับ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับมาเรียนร่วมกันดังนั้น
ครับ
วิชาที่เกิดขึ้นที่นี่ก็ไม่ได้จำกัดเพศไม่จำกัดวัย
ครับ
นะครับสามารถเรียนรู้ได้ครับ
ครับก็อีกอันหนึ่งก็คือต้องเป็นคนไทย
คนไทยนะครับเป็นคนไทยเป็นคือคือโดยระเบียบอยู่แล้วให้เป็นคนไทยครับ
นะครับ ครับ นะครับก็คือท่านจะต้องมีบัตรประชาชนที่ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องครับ
นะครับ
มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะครับสามารถสื่อสารอ่านออกเขียนไทยได้พื้นฐานเลยครับ
นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักสูตรนี้นะครับเปิดมาเนี่ยต่างชาติมาเรียนไม่ได้นะครับ นะครับอันนี้ตามระเบียบนะครับแล้วก็เปิดให้กับพี่น้องชาวไทยนะครับแล้วก็หลายท่านที่เป็นสมาชิกนะครับรอบนี้ก็จะเป็นการอบรมแล้วก็จะมีตัวอย่างนะครับมีตัวอย่าง นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ปริ้นมาเป็นเดี๋ยว
ครับ
นะครับเป็นลักษณะของเอกสารประกาศนียบัตรวิชาชีพ นะครับอันนี้เขียนวิชาชีพเฉพาะไหมครับ
เป็นวิชาชีพหลักสูตรที่เราพัฒนาร่วมกัน
ครับ
โดยรับรองโดยกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
นะครับเป็นประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับ
นะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับคำว่าประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือเป็นวุฒิบัตร
เป็นวุฒิบัตรก็ได้ในนี้เราก็มาดูว่าหลักสูตรที่เราพัฒนาร่วมกันจะอยู่ในรูปแบบของความร่วมมือระหว่างสถานประกอบการ
นะครับ ครับ
หรือ อาจจะเป็นหลักสูตรที่เราพัฒนาขึ้นมาเองกับผู้เชี่ยวชาญก็ดูแยกจะแยกกันออกมาในสองส่วน
ครับ
ครับถ้าเป็นหลักสูตรที่เราพัฒนาร่วมกับผู้เชี่ยวชาญเราจะออกเป็นหลักสูตรระยะสั้น
ครับ
นะครับก็นี่ก็จะเป็นประกาศนียบัตร
ครับ
แต่ถ้าเป็นลักษณะของการทำความร่วมมือกับสถานประกอบการหรือบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้
ครับ
นะครับเราก็จะออกเป็นวุฒิบัตรนะครับเพื่อรับรอง ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
นะครับดังนั้นผู้ที่มาเรียนก็สามารถที่จะนำเอา วุฒิบัตรหรือประกาศนียบัตรนี้นะครับสะสมเพื่อไป
ครับ
ใช้ในส่วนของการ ไปประกอบอาชีพหรือไปการันตีความรู้ความสามารถของท่านได้
ครับ
นะครับก็เป็นข้อมูลที่ทางวิทยาลัย
ครับ
พร้อมที่ให้การสนับสนุน
ครับ
นะครับกับผู้ที่เข้ามาร่วมในการพัฒนาหลักสูตรร่วมกันกับเรานะครับ
ได้ครับ ครับก็อย่างไรนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญนะครับแล้วก็อยากให้ท่านนะครับติดตามนะครับเดี๋ยวจะมีประชาสัมพันธ์นะครับไม่ว่าจะเป็นประชาสัมพันธ์ทางวิทยาลัยก็ดีนะครับทางเว็บไซต์
ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวทางรายการนะครับในช่องรายการเก็บพระสมเด็จตามตำราเนี่ยผมจะประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็หากมี ตรงไหนที่ให้ลงทะเบียนนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับค่าใช้จ่ายหลังจากหลักสูตรทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทางวิทยาลัยรับรองแล้วนะครับก็จะทำการประชาสัมพันธ์เร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้นะครับภายในเดือนภายในเดือนมิถุนาเนี่ยนะครับท่านจะน่าจะได้เห็นประกาศเชิญชวนแล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีการจัดอบรมในช่วงกรกฎาคมอาจจะใกล้ช่วงช่วงสองเดือนเนี่ยเราอาจจะมีกิจกรรมกันเยอะนะครับและอันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นรากฐานนะครับระยะยาวเลยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดคืออันนี้คือการสร้างอาชีพนะครับ ในเรื่องของการใช้องค์ความรู้ในการดูพระให้ถูกต้องเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ดูกันอยู่ทุกคนแล้วนะครับนะครับอย่างไรก็ตามวันนี้ขอขอบพระคุณนะครับท่านผอ.ดร.โกศลเลิศล้ำมากครับที่ให้เกียรติในรายการเราและจะมาเป็นผู้นะครับร่วมมือกันทำหลักสูตรที่เป็นประโยชน์ต่อคนในประเทศครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ